ตั้งครรภ์ได้ ยี่สิบ สัปดาห์ เวลาเปลี่ยนอริยาบถรู้สึกเหมือนลูกจะพลิกแบบนี้อันตรายไหมนะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่า ในช่วงอายุครรภ์ ยี่สิบ สัปดาห์เนี่ยมดลูกค่ะจะอยู่ที่จะโตขึ้นมาสูงบริเวณระดับสะดือของเรานะคะ แล้วท้องเราก็มีการขยายตัว ทีนี้ปกติค่ะ เวลาที่เรามีการพลิกตะแคงตัวเปลี่ยนท่าเนี่ยมดลูกมันก็จะมีการพลิกไปกับเราตามแรงโน้มถ่วงนะคะ เป็นอาการปกติ การที่คุณแม่บอกว่ารู้สึกว่าน้องพลิกตะแคงตัวไม่ใช่น้องพลิกนะคะ มดลูกค่ะ มันพลิกไปมา แต่เด็กอยู่ในมดลูกนะคะ เด็กมีการเคลื่อนไหวยังไง อันนี้คือเราบอกไม่ได้อยู่แล้ว เพราะเรามองทะลุเข้าไปในมดลูกไม่ได้นะคะ แต่การที่มดลูกมีการเคลื่อนไหวนะคะ ไปมาตามอิริยาบถของเราเนี่ยเป็นเรื่องปกติที่เกิดขึ้นนะคะ อันนี้นึกภาพตามออกถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นคือเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรนะคะ หรือถ้าบางคนบอกว่าไม่เห็นมีอาการนี้เลยก็ดีแล้วนะคะ จะได้ไม่ต้องกังวลนะคะ แต่เอาเป็นว่าถ้ามีก็ไม่ต้องไม่ต้องสนใจ ไม่ต้องไม่ต้องไปสนใจว่ามันเป็นอะไรที่ผิดปกติ มันคืออาการปกตินะคะ แต่ที่แน่ๆคือถ้าหากมีอาการเหมือนอยู่ดีๆอ่ะมดลูกมันมีการตึงขึ้นมา โดยที่เราไม่ได้ขยับตัวค่ะ แล้วเกิดขึ้นบ่อยๆเนี่ย อันนี้อาจจะต้องสงสัยเรื่องของการบีบตัวของมดลูกที่อาจจะเสี่ยงคลอดก่อนกำหนดได้นะคะ อันนี้ก็คือฝากไว้ก็แล้วกันเนาะ